ที่กองถ่ายนักสู้มหากาฬ กองนี้มีเค้กแต่ไม่ใช่เค้กวันเกิดเหมือนกองถ่ายอื่นๆนะคะ เค้กในมือเวียร์ ศุกลวัฒน์คือเค้กที่นำมาฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย คิว ของการถ่ายทำกับบริษัทมุมใหม่ค่ะ เวียคือสมาชิกรุ่นแรกร่วมงานกับที่นี่มากว่า สี่ ปีแล้ว ส่วนสองสาวแตงโมภัทรธิดาและฝนณธิดาเพิ่งจะมาร่วมงานครั้งแรก ก็รู้สึกประทับใจบ้านหลังนี้มากๆค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นคิวที่หนึ่งร้อย
ใช
แล้ว
ของ
่
ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งปีแล้ว
ละครเรา ใช่ครับ
ดีเลย
ค่ะ นักสู้มหาการ
ที่ใช่ครับที่พวกเราอยู่ด้วยกันมา โอ้โห จริงๆผมต้องบอกก่อนว่าผมมาอยู่มานานกว่านั้นผมอยู่มานานมากอยู่มาตั้งแต่เรื่องแรกก็คือวงเวียนหัวใจกับพี่ออสกับทีมงานทุกคนอย่างเงี้ยแล้วก็ มาถึงเรื่องล่าสุดคือเรื่องนี้
อ่ะฮะเกือบสิบปีแล้วสิเนอะพี่เนาะ
เอ่อที่พี่เขายางยาง
เป็นเรื่องแรกที่โมร่วมงานกับ
มุมใหม่ครั้บผม
ค่ายนี ค่ะก็รู้สึกว่ามี พี่รุ่นพี่นี่มีรุ่นพี่คอยดูแลอยู่แล้วก็ทีมงานน่ารักทุกคนค่ะทุกคนจะทำงานด้วยแบบว่าอารมณ์ดีเป็นแบบเป็นทีมที่มีอารมณ์คิดบวกอ่ะ
เราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องอะค่ะ happy ปีหนึ่งนี่เหมือนมาทำงานเหมือนมาเที่ยวอะใช่เหนื่อยแต่ก็แบบ
ค่ะ
เหมือนเรามาแบบพอเวลาเราเหนื่อยเราก็คุยเราก็เล่นกันมันก็หายเหนื่อย
ค่ะ
ต้องขอบคุณ ทุกคนทีมงานนะครับบริษัทมุมใหม่แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมแฟนละครของนักสู้มหากาฬที่แบบติดตามมาตั้งแต่เริ่มละครแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นมากนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้ว
ครับก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็พวกเราก็จะพยายามสร้างผลงานดีๆนะครับให้ได้ดูกันอีกเรื่อยๆ
ค่ะ อยากให้ติดตามกันจนจบค่ะเพราะว่าอ่ามันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายค่ะ